เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องในหูเธอ น้ำเย็นซึมผ่านรองเท้าขาดจนปลายเท้าเปียกชุ่ม กลิ่นเหม็นอับของผ้าห่มเก่าลอยปะปนกับกลิ่นดินเปียก พิมยืนอยู่หน้าบ้านไม้หลังนั้น ที่ซึ่งเธอเคยเรียกว่าบ้าน ตอนนี้ประตูถูกล็อกด้วยกุญแจทองเหลืองสนิมเขียว ในมือของแม่เลี้ยง เธอออกไปจากที่นี่ได้แล้วพวกเราไม่มีที่ให้ขอทานอยู่ น้ำเสียงเย็นชาแทงเข้าไปในใจเธอเหมือนมีด เธอกำมือแน่น มือที่สั่นเพราะความหนาวและความเจ็บปวดที่มากกว่าฝน แสงไฟจากหน้าต่างอบอุ่นด้านใน สาดผ่านม่านโปร่งบนโต๊ะมีอาหารวางเต็มจาน แต่สำหรับเธอมีเพียงขนมปังแห้งในกระเป๋า เสียงหัวเราะของน้องสาวต่างแม่ที่เคยแย่งของเล่นเธอ ตอนนี้กลายเป็นเสียงสะใจ ไม่ต้องกลับมาอีกพิมพ์ไม่มีใครอยากได้คนไร้ค่าแบบเธอ เธอก้าวถอยหลัง เท้าลื่นไปกับโคลนจนล้มลง กระเป๋าเสื้อผ้าเก่าหล่นลงพื้นเปียกและเลอะไปหมด แสงไฟจากรถหรูคันหนึ่งสาดมาจากทางเข้าหมู่บ้าน คนขับรถลงมาพร้อมร่มสีดำ คุณพิมพ์ใช่ไหมครับ เสียงนั้นสุภาพจนเธอรู้สึกแปลกใจ คุณปราณส่งผมมารับครับเขาบอกว่า คุณคือหุ้นส่วนคนใหม่ของบริษัท เธอนิ่งงัน สายฝนหยุดลงพอดี เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปิดออก แสงจันทร์เล็ดลอดผ่านก้อนเมฆ ในใจเธอสั่นไหว ห้องประชุมบนตึกสูงกลางกรุงเทพ มีคนมากมายยืนรอเธอ แต่ละคนเคยปฏิเสธเรซูเม่ของเธอ เคยสบประมาทเธอว่าไม่มีวุฒิไม่มีฐานะ แต่ตอนนี้ เธอเดินเข้าไปพร้อมสูทเรียบหรู ในฐานะเจ้าของหุ้นใหญ่ที่สุดของบริษัทอสังหา ที่ทำรายได้พันล้านในไตรมาสเดียว ประตูห้องประชุมเปิดออก เสียงเงียบกริบทันทีที่เธอก้าวเข้า ทุกสายตาจับจ้องเธอ และตรงมุมหนึ่งของห้อง มีแม่เลี้ยงของเธอนั่งก้มหน้า ข้างๆคือน้องสาวต่างแม่ที่ตอนนี้ตกงาน เพราะบริษัทของพ่อเธอล้มละลาย เธอเดินตรงไปยังหัวโต๊ะ วางแฟ้มรายงานอย่างสง่างาม กลิ่นน้ำหอมราคาแพงแตะปลายจมูกของทุกคน แม่เลี้ยงเงยหน้าขึ้น พิมพ์แม่แม่ขอโทษนะลูกแม่ผิดไปแล้ว น้องสาวร้องไห้ หนูอยากเริ่มใหม่กับพี่ได้ไหมหนูไม่มีอะไรเหลือแล้ว เธอนิ่ง เงียบ มือของเธอกำแก้วน้ำไว้แน่น ความทรงจำของค่ำคืนนั้นไหลย้อนกลับมาเหมือนฉากหนังช้า หาหะ เธอยิ้มบาง หาหะ และพูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องนิ่งสนิทอีกครั้ง ฉันจำได้ว่าเคยขอแค่ข้าวหนึ่งจานกับที่หลบฝน เสียงเธอนุ่มแต่หนักแน่นราวกับลมหายใจสุดท้ายก่อนคลื่นพายุ แม่เลี้ยงหลุบตาลงมือกุมกันแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด น้องสาวสะอื้นเสียงเบาแผ่วจนแทบไม่ต่างจากเสียงลมหายใจ แต่พวกคุณเลือกจะผลักฉันออกไป ในคืนที่ฉันไม่มีแม้แต่ร่มกันฝน เธอหันมองรอบห้อง ทุกคนก้มหน้าหลบสายตาไม่มีใครกล้าพูด เธอเดินไปช้า หาหะ ส้นรองเท้ากระแทกพื้นห้องประชุมหรู เสียงดังชัดเจนในความเงียบ พิมพ์หยุดตรงหน้าทั้งสองคน กลิ่นน้ำหอมของเธอยิ่งขับให้บรรยากาศตึงเครียด เธอก้มตัวลงเล็กน้อย สบตาน้องสาวที่ร้องไห้จนตาแดง ฉันให้อภัยแต่ไม่ลืม เสียงของเธอชัดเจน ดังก้องราวกับประโยคพิพากษาในศาล เธอหันหลังให้ทันที ใบหน้าเรียบเฉยของเธอไม่เผยร่องรอยของความสะเทือนใจ แต่หัวใจข้างใน เต้นแรงเหมือนตอนที่เธอยืนเปียกฝนอยู่หน้าบ้านวันนั้น เธอก้าวขึ้นเวทีแถลงข่าว สปอตไลท์สาดแสงตรงมาแสบตาจนต้องกระพริบตาที กล้องนับสิบตัวจับจ้องเธอ เสียงแฟลชดัง เสียงพิธีกรเริ่มต้นด้วยคำว่า ขอแนะนำเศรษฐีหญิงที่มาแรงที่สุดแห่งปี เสียงปรบมือกึกก้อง แต่เธอไม่ได้ยิ้มเพราะสิ่งที่เธอต้องการที่สุด ไม่ใช่ความร่ำรวย ไม่ใช่ชื่อเสียง แต่คือศักดิ์ศรี ที่เธอเคยถูกเหยียบย่ำใต้รองเท้าเปื้อนโคลนของคนในครอบครัวเอง เธอยืนหลังตรง ดวงตาสะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เคยไม่มีแม้แต่เงินเหรียญสุดท้ายติดกระเป๋า และตอนนี้ ทุกคนต้องเงยหน้ามองเธอจากที่ต่ำลงเสมอ หลังงานแถลงข่าวจบลง พิมเดินออกมาทางประตูหลัง เสียงผู้สื่อข่าวยังดังไล่หลังมาเป็นระยะ แฟลชยังวาบตามตัวเธอ แต่ภายในใจเธอกลับเงียบสงบอย่างประหลาด บนรถลีมูซีนที่จอดรอ เธอถอดรองเท้าส้นสูงออก วางไว้ข้างตัวแล้วหลับตาพิงพนักเบาะนุ่ม เธอย้อนนึกถึงห้องเช่าเก่าๆที่เคยอาศัย แสงไฟนีออนกระพริบข้างหน้าต่าง เสียงร้องไห้ที่เธอเคยต้องกลั้นไว้ใต้หมอน ทุกคืนที่หิวและหนาวเกินจะทน หน้าต่างรถเปิดออกช้า หาหะ ลมเย็นจากแม่น้ำเจ้าพระยาพัดเข้ามาแตะผิวหน้าเธอ เสียงคลื่นเบาๆช่วยกล่อมจิตใจ แต่มือของเธอกลับกำแน่น โทรศัพท์สั่นเบาๆในกระเป๋าถือ หน้าจอแสดงชื่อแม่เลี้ยง เธอมองอยู่นาน เสียงสายเรียกเข้ายังดังต่อเนื่อง เธอลังเล เสียงหัวใจเต้นแรงแบบเดียวกับคืนที่ถูกไล่ออก แต่คราวนี้ เธอเป็นคนมีสิทธิ์ตัดสิน ปลายนิ้วเธอเลื่อนบนหน้าจอ กดปฏิเสธและวางโทรศัพท์ลงอย่างช้า หาหะ เธอพึมพำกับตัวเองเบา หาหะ บางอย่างการให้อภัยไม่ได้แปลว่าให้กลับมาเหมือนเดิม รถเคลื่อนตัวออกจากริมแม่น้ำ ไฟจากตึกสูงสะท้อนกระจก ราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังก้มมองเธอด้วยความยอมรับ จากหญิงสาวที่เคยไร้ที่ไป ตอนนี้กลายเป็นคนที่โลกทั้งใบไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป เมื่อรถแล่นผ่านย่านเก่าที่เธอเคยเดินหางาน เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ร้านอาหารข้างทางที่เคยปฏิเสธเธอเพราะเสื้อผ้าเก่า ยังคงตั้งอยู่ตรงเดิม คนในร้านยังคงหัวเราะกันเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น พิมพ์ยิ้มบาง หาหะ แต่อยู่ลึกในแววตาคือรอยแผลที่ยังไม่จาง คนขับหันมาถามเบา หาหะ คุณพิมพ์จะกลับบ้านเลยไหมครับ เธอนิ่ง แล้วตอบ แวะสถานสงเคราะห์ก่อน รถเลี้ยวเข้าไปในตรอกเงียบ เสียงเด็กหัวเราะดังจากสนามหญ้าเล็ก หาหะ พวกเขาวิ่งไล่กันเปื้อนดินเปื้อนฝุ่น แต่แววตาสดใสไร้ความกลัว พิมพ์ลงจากรถ เด็กคนหนึ่งมองเธอด้วยสายตาอยากรู้ พี่เป็นดาราหรอ เธอหัวเราะเบา หาหะ คุกเข่าลง ที่เคยเป็นเหมือนหนูเคยนอนหนาวเคยไม่มีข้าวกิน เด็กเงียบไป ก่อนจะยื่นตุ๊กตาขาดขาดมาให้เธอ อันนี้ให้พี่จะได้ไม่เหงา พิมพ์ยิ้มกว้างที่สุดในรอบหลายปี ดวงตาเธอเริ่มมีน้ำใสเอ่อขึ้น มือที่เคยเย็นเฉียบจากฝนและความโดดเดี่ยว ตอนนี้อบอุ่นด้วยแรงศรัทธาเล็กๆจากหัวใจของเด็กคนหนึ่ง เมื่อเธอเดินกลับไปขึ้นรถ เสียงหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เพราะเธอรู้แล้วว่า ความสำเร็จที่แท้จริง คือการได้กลับมายืนในที่ที่เคยล้ม แล้วส่งมือให้คนอื่นลุกขึ้นตามเธอ ขณะรถแล่นออกจากสถานสงเคราะห์ พิมยังคงถือตุ๊กตาขาดขาดนั้นไว้บนตัก สัมผัสเนื้อผ้าหยาบกร้านทำให้เธอนึกถึงคืนหนึ่ง ที่เธอต้องนอนกอดเสื้อเก่าแทนหมอน ในห้องเช่าแคบๆที่น้ำรั่วจากเพดาน เธอหลับตาลง ปล่อยให้ภาพอดีตวิ่งย้อนผ่านหัว เสียงดูถูก เสียงหัวเราะเหยียด และประโยคจากแม่เลี้ยงในคืนที่ไล่เธอออกจากบ้าน คนอย่างเธอไม่มีวันเป็นอะไรได้หรอก ตอนนั้นเธอเชื่อ แต่วันนี้เธอรู้ว่าพวกเขาแค่กลัว กลัวว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาได้ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างเธอเลย รถหยุดอีกครั้ง หน้าคฤหาสน์หรูริมแม่น้ำ ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยผ่านแค่เพื่อขายดอกไม้ข้างรั้ว ยามหน้าโครงการโค้งให้ ผู้จัดการบ้านรีบออกมาต้อนรับ คุณพิมพ์ห้องทำงานของคุณเปิดไฟรอไว้แล้วครับ เธอก้าวลงจากรถ อากาศเย็นสบาย แสงไฟส้มจากโคมไฟริมทางทอดเงาร่างเธอยาวไปจนถึงหน้าประตู เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นหินอ่อนในโถงบ้าน ดังกังวานนิ่งขรึม แต่มั่นคง เธอหยุดยืนหน้ากระจกบานใหญ่ในห้องโถง ในนั้นคือภาพผู้หญิงที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่เพราะบาดแผลที่เธอเคยผ่าน และแม้เธอจะอยู่ท่ามกลางความหรูหรา เธอก็ยังไม่ลืมกลิ่นดินในคืนฝนตกวันนั้น มันเป็นกลิ่นของจุดเริ่มต้น และเป็นเครื่องเตือนใจว่า เธอไม่ใช่เศรษฐีเพราะโชคช่วย แต่เพราะเธอไม่ยอมให้ใคร บอกว่าเธอไม่มีค่าพอจะมีอนาคต เธอเดินขึ้นบันไดวนไม้สักทีละขั้น ปลายนิ้วแตะราวบันไดอย่างแผ่วเบา ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ แต่ภายใน หัวใจยังคงเต้นไม่หยุดกับทุกสิ่งที่ได้ผ่านมา เมื่อเปิดประตูห้องทำงาน ไฟเพดานติดขึ้นอัตโนมัติ กลิ่นกระดาษใหม่และหนังสือเก่าผสมกันในอากาศ ชั้นหนังสือเรียงรายเต็มไปด้วยความรู้ที่เธอเคยหิวโหย วันที่เธอต้องอ่านตำราเก่าๆใต้แสงไฟถนนเพราะไม่มีค่าไฟจ่าย เธอเดินไปที่โต๊ะทำงาน โต๊ะไม้โอ๊กใหญ่ที่เธอเลือกเอง บนโต๊ะนั้นมีซองจดหมายสีขาวใบหนึ่ง ไร้ชื่อผู้ส่ง แต่เขียนลายมือที่เธอจำได้แม่นยำ เธอหยิบมันขึ้นมาเปิดอย่างระวัง กลิ่นกระดาษเก่าลอยขึ้นแตะปลายจมูก ใจเธอเต้นแรง ข้างในมีเพียงแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่น เขียนว่า ลูกพิมพ์แม่เสียใจ แม่ไม่รู้ว่าความโกรธในใจตัวเองจะทำร้ายเธอได้ขนาดนั้น ถ้าเธอไม่อยากให้อภัยแม่ก็เข้าใจ แต่แม่อยากให้เธอรู้ว่า แม่ภูมิใจในตัวเธอมากกว่าที่แม่เคยกล้าฝัน น้ำตาเธอไหลริน ไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีคำพูด แค่เพียงน้ำตาเงียบๆที่ไหลจากหัวใจของคนที่ต่อสู้มาตลอดชีวิต เธอหยิบปากกาเขียนตอบบนหลังแผ่นกระดาษ สั้นๆแค่หนึ่งประโยค ขอบคุณที่ยอมรับว่าฉันมีค่าจริงๆ เธอวางกระดาษลง ปิดไฟห้อง และเดินออกมาอย่างสง่างาม เงาของเธอยาวเหยียดบนทางเดินหินอ่อน คืนนี้ไม่มีฝนตก ไม่มีเสียงหัวเราะเย้ยหยัน มีเพียงความเงียบ ที่เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรีและชัยชนะของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เคยยอมให้ใครตัดสินคุณค่าของตัวเองจากสิ่งที่เธอไม่มี รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงแดดอ่อนส่องลอดผ้าม่านเข้ามาในห้องนั่งเล่น พิมยืนถือแก้วกาแฟมองออกไปยังสวนที่เธอปลูกเองด้วยมือเปล่า ดอกไม้เบ่งบานหลากสี เหมือนชีวิตของเธอที่เคยเหี่ยวเฉา แต่ตอนนี้กลับงดงามในแบบที่ไม่มีใครพรากไปได้ เสียงข้อความจากโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นภาพข่าวที่เพิ่งเผยแพร่ในเช้านั้น เศรษฐีนีสาวที่เคยถูกครอบครัวไล่ออกสร้างอาณาจักรพันล้านด้วยสองมือ เธอวางแก้วลง ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะใจเธอสงบเกินกว่าจะหวั่นไหว ในหัวของเธอไม่มีแผนแก้แค้น ไม่มีภาพอดีตให้ไล่ลบ มีเพียงเส้นทางข้างหน้า ที่เธอเลือกจะเดินอย่างมั่นคง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้น เลื่อนไปที่รายชื่อหนึ่ง สถานสงเคราะห์เด็กบ้านแสงใจ เธอกดโทรออก สวัสดีค่ะดิฉันพิมพ์ ดิฉันอยากจะเริ่มโครงการทุนการศึกษาระยะยาว ให้เด็กๆที่ไม่มีโอกาสได้มีทางเลือกในชีวิต เสียงตอบรับจากปลายสายสั่นเครือด้วยความซาบซึ้ง เธอยิ้มอ่อนๆขณะสายลมพัดผ่านม่านผืนบาง ในวันหนึ่งเธอเคยเดินลำพัง แต่วันนี้ เธอกลายเป็นแสงนำทางให้ใครอีกหลายคน นี่ไม่ใช่ตอนจบของชีวิตเธอ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่เคยยอมแพ้แม้ในวันที่มืดมนที่สุดของชีวิต และเลือกจะยืนขึ้น ด้วยหัวใจที่ไม่เคยลืมว่า คุณค่าที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ใครมอบให้ แต่อยู่ที่เรารู้จักมันด้วยตัวเอง